อ่ะครับก็สวัสดีไปยังทุกคนนะครับผมเจอกันกับผมกับช่อง PotaePUF คลิปนี้จะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องราวของ Square Enix นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับค่ายเกมนี้กันแน่นะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับเข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยนะครับอ่ะไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรามาเล่ากันเลยดีกว่านะครับอ่ะไปกันเลยครับไปเลย PotaePUF Shop ขายโค้ดเกม Steam อี เอ Rockstar Ubisoft ราคาถูก และขาย Steam Wallet ในโซนไทย สนใจสั่งซื้อได้ที่ Facebook Page PotaePUF Shop ขายเกมราคาถูก ลิงก์อยู่ใน Description ครับผม ก่อนอื่นเลยต้องขออธิบายเกี่ยวกับค่ายเกม Square Enix ก่อนนะครับสำหรับ Square Enix เนี่ยเป็นค่ายเกมที่ก่อตั้งขึ้นในปี สองพันสาม ครับ เป็นการควบรวมกิจการนะครับระหว่าง Squaresoft และก็ Enix ซึ่งเป็นเวลากว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะครับที่ค่ายเกมนี้ได้ผลิตเกมออกมามากมาย ถ้าพูดถึงเกมดังๆเนี่ยก็จะมีอย่าง Final Fantasy Dragon Quest และก็ Kingdom Hearts นะครับรวมไปถึงเกมจากค่าย Third Party ก็มาทำเกมให้อีกจำนวนมากด้วยสำหรับเรื่องดีๆของค่ายเกมนี้เนี่ยผมจะขอไม่พูดถึงแล้วกันนะครับเพราะว่าไม่ใช่ประเด็นของคลิปนี้ เพราะคลิปนี้ผมจะมาตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับ Square Enix จากเกมที่เคยวางขายในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับเริ่มจากเรื่องแรกกันก่อนครับหนึ่งในเกมพังของทางค่ายอย่าง Babylon's Fall ครับเกมจากทีมพัฒนา Platinum Games วางขายเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ตัวเกมมีปัญหาตั้งแต่การพัฒนาแล้วครับจนถึงตอนเกมวางขายสภาพก็เป็นอย่างที่เห็นในตัววิดีโออะไรครับโซนไทยก็เล่นไม่ได้กราฟิกตกยุคหรือเป็นความตั้งใจของค่ายเกมนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่ด้วยความที่เป็นเกม live service ครับต้องต่อออนไลน์อย่างเดียวและระบบก็ใช่ว่าจะดีนะครับเพราะว่ามีปัญหามาตลอดตั้งแต่เกมวางขายทำให้เกมวางขายไปได้เพียง หนึ่ง ปีกับอีก หนึ่ง เดือนเท่านั้นครับทั้งที่เกมก็อยากจะทำตามความสำเร็จของ Nier Automata แต่ก็ไปไม่ถึงฝั่งฝันนะครับต่อไปก็พูดถึงอีกเกมหนึ่งแต่ว่าเกมนี้จะเป็นเกมมือถือของทางค่ายนะครับก็คือ Final Fantasy เจ็ด The First Soldier ครับเกม Battle Royale ที่ทาง Square Enix ทำขึ้นมาเองโดยเป็นเกม Spin-off ในจักรวาล Final เจ็ด นะครับเราจะได้เล่นเป็นทหาร Soldier ครับของหน่วยชินระที่ต้องต่อสู้กับผู้เล่นอื่นมีระบบคลาสให้เลือกมี materia ให้ใช้ระหว่างต่อสู้โซนไทยก็เล่นได้ครับเกมนี้ผมก็ได้ไปลองมาเหมือนกันความรู้สึกของผมก็คือมันสนุกแบบแป๊บเดียวครับเพราะระบบเกมมันยุ่งยากไปหน่อยและไม่ค่อยมีเนื้อหาหรือของรางวัลที่จูงใจให้เล่นต่อแต่การเลิกเล่นนั้นเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ผมคิดถูกนะครับเพราะว่ามีการประกาศปิดตัวลงและก็จะปิดเซิร์ฟเวอร์ภายในวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันยี่สิบสาม ซึ่งเป็นการเปิดให้บริการเพียง หนึ่ง ปีกับอีก สอง เดือนเท่านั้นนะครับผลจากการอยากลองอะไรใหม่ๆและกระแสของ Battle Royale ที่มีในตอนนั้นอย่าง พับ จี Apex Legends และก็ Fortnite นะครับแต่ Square Enix ก็ทำเกมไป ไม่ถึงฝั่งฝันอีกแล้วครับท่านนะฮะเกมต่อมาที่ไปไม่ถึงฝั่งฝันก็คือ Left Alive เป็นเกม spin-off ในจักรวาล Front Mission เกมจากทีมพัฒนาอิสระชื่อว่า iLynx นะฮะเกมนี้จะเป็นเกม Survival หรือเกมเอาตัวรอด ซึ่งพยายามจะต่อยอดมาจากเกม Front Mission Evolve นะครับเนื้อเรื่องเกมก็ประมาณว่าเกิดความขัดแย้งในประเทศยุโรปตะวันออก และก็มี สาม ตัวละครที่ต้องเอาตัวรอดจากหุ่นแวนเซอร์ของศัตรูนะครับเกมพยายามเป็นเกมลอบเร้น และก็เอาตัวรอด feeling คล้ายๆกับ Metal Gear Solid ห้า The Phantom Pain ประมาณนี้ แต่ว่าเกมกลับทำมาได้ไม่ดีพอครับ เหมือนเกมที่ยังทำไม่เสร็จและเอามาขาย ระบบเกมก็มีความยุ่งยากซับซ้อน และก็ Quality of Life ของเกมก็ควรจะมีแต่กลับไม่มีซะงั้น รวมถึงทาง Square Enix ก็เคยพยายามที่จะ patch เกมนี้เพื่อให้เกมสมบูรณ์แต่ก็ไม่เป็นผลครับ สุดท้ายก็ต้องทิ้งเกมนี้ไปอย่างน่าเสียดาย ถ้าสนใจก็ไปหามาเล่นกันได้นะครับ แต่แนะนำว่าให้ซื้อตอนราคาถูกดีกว่า และทำใจกับความง่อยของระบบเกมด้วยนะครับแต่ก็ผมขอย้อนไปไกลอีกสักหน่อยครับ ยุคที่โซเชียลเพิ่งจะเข้ามาใหม่ๆนะครับ ก็มีเกมหนึ่งที่เป็นเกมภาคต่อจาก Parasite Eve หนึ่ง และ สอง ซึ่งก็คือเกม The Third Birthday ครับ ที่ลงให้กับเครื่อง พี เอส พี ซึ่งจริงๆเนี่ยเกมนี้ตั้งใจจะลงให้กับ พี เอส สอง ด้วย แต่ด้วยเวลาทำเกมที่จำกัดครับ จึงเลือกที่จะลงให้กับ พี เอส พี แทน เกมนี้ได้คุณฮาจิเมะทาบาตะเป็นหัวหน้าในการสร้างเกมนี้ เกมได้เปลี่ยนแนวมาเป็นเกม shooter หรือเกมยิงมุมมองบุคคลที่ สาม ครับ ที่ตัวเอกอย่างอายะแบรในร่างที่เสียความทรงจำต้องเข้าไปสิงตัวละคร เอ็น พี ซี ต่างๆ และทำลายศัตรูที่ชื่อว่า Twisted บอกตามตรงว่าในเรื่องเกมเนี่ยมันฟุ้งมากครับ เพราะว่าจับต้นชนปลายไม่ถูก และความสมเหตุสมผลของเกมแทบจะไม่มีเลยฮะรวมถึงการบังคับตัวละคร โดยมีเพียงอนาล็อกข้างเดียวของ พี เอส พี เนี่ยในสำหรับเกมยิงมันคือความทรมานของคนเล่นมากๆ ถึงเกมจะมีล็อกเป้าให้ก็ตามทีก็เถอะนะ ส่งผลให้ยอดขายเกมก็ไม่ได้ดีเท่าที่ควรครับ และก็เป็นการจบตำนานของ Parasite Eve อย่างน่าเสียดาย ปัจจุบันแฟนเกมก็ยังรอการกลับมาของ Parasite Eve อยู่นะครับ ซึ่งตัวผมก็รอเหมือนกัน ก็หวังว่า Square Enix จะเห็นใจมั้งนะครับ เกมต่อไปก็เป็นเกมที่ค่อนข้างใหม่ แต่ก็พังไม่เป็นท่านะครับ อย่าง Marvel's Avengers นะครับ พัฒนาโดย Crystal Dynamics เกมวางขายในปี สองพันยี่สิบ โดยเกมนี้ได้นำกามาลาข่านหรือ Miss Marvel ครับ มาเป็นตัวเปิดเรื่องของเกม ซึ่งบอกตามตรงว่าการเปิดเรื่องก็ดูน่าสนใจนะครับ เพราะว่าการเปิดเรื่องดูดีกว่า M ดูดีกว่าหนังของ เอ็ม ซี ยู ในบางเรื่องนะครับ แต่ว่าในเรื่องเกมมันสั้นมากครับ และเกมบังคับว่าต้องต่อออนไลน์ตลอดเวลา ไม่งั้นก็จะเล่นไม่ได้ อีกอย่างก็คือเกมออกอัปเดตและ ดี แอล ซี ช้ามากครับทำให้ดึงคนเล่นไม่ค่อยได้ รวมถึงช่วงนั้นก็มีเกมดีๆเยอะมากด้วย เป็นผลทำให้ Marvel's Avengers ครับวางขายไปได้เพียง สาม ปี และก็ยกเลิกการขายไปในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาครับ บอกตามตรงว่าแฟนเกมและแฟน Marvel คงรู้สึกเสียดายกับเกมนี้ไม่น้อยครับ เพราะตอนตัวอย่างเกมออกคนก็คาดหวังกับเกมเยอะ แต่ก็ไปไม่ถึงฝั่งฝันเช่นเคยนะครับอ่ะแล้วก็มาพูดถึงเกมใหม่ของทางค่ายกันบ้างนะครับผม ก็อย่างเกม Forspoken ครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างชั้นดีของเกมพังในปี สองพั พันยี่สิบสาม นะฮะ เดิมทีเนี่ยเกมนี้จะมีชื่อว่า Project Athia หลังจากที่เกมวางขายทำให้รู้ว่าเกมมีปัญหาหลายอย่างมากครับ เนื้อเรื่องก็แปลกๆ โลกในเกมกว้างใหญ่แต่ไม่มีชีวิตชีวา ระบบเกมก็โอเคนะครับ แต่เกมดูกินสเปคมากเหมือน Optimize มาไม่ค่อยดี รวมไปถึงตัวเกมมีความ woke พอสมควร ผมลองไปเช็คข้อมูลแล้วเหมือนไม่ได้มี Sweet Baby มาเกี่ยวนะฮะ แต่ผมว่าเนี่ยเขามี ดี อี ไอ ในการทำเกม อันนี้เผื่อคนไม่รู้ว่า ดี อี ไอ คืออะไรนะครับ ก็จะบอกว่า ดี อี ไอ เนี่ยย่อมาจาก Diversity Equity และก็ Inclusion ครับ ซึ่งแปลเป็นไทยก็คือความหลากหลาย ความเท่าเทียม และการไม่แบ่งแยก มองเผินๆดูเหมือนจะดีนะครับ แต่กลายเป็นว่าในองค์กรเวลารับคนเข้าทำงาน อาจไม่รับคนที่มีความสามารถเข้าทำงาน แต่จะรับคนที่มีความหลากหลายทางเพศอย่าง แอล จี บี ที คิว เอ พลัส เข้ามาทำงานแทน โดยใช้ ดี อี ไอ มาอยู่ในฝ่ายทรัพยากรบุคคลนะครับทำให้และทำให้เวลาผลงานออกมาเนี่ยมันดูไม่ดีเวลาเผยแพร่สู่สาธารณะนะฮะสรุปก็คือ Forspoken มันคือเกม woke ที่อยากนำเสนอความหลากหลายผ่านวิดีโอเกม แต่มันไม่สำเร็จครับ จริงๆผมก็เคยพูดถึงเกมนี้ในเกมฮะ สองพันยี่สิบสาม มาแล้วนะครับ ยังไงก็ลองย้อนไปดูกันได้นะครับ และก็ปิดท้ายกับเกมนี้ก็แล้วกันนะผมเพิ่งมีดราม่าสดๆร้อนๆเลยนะครับ กับ Dragon Quest สาม เอช ดี ทู ดี Remake นะครับ เกมใหม่ล่าสุดที่จะเปิดตัวภายในปีนี้ครับ ซึ่งตอนนี้มันมีดราม่าว่า Sweet Baby เข้ามาเกี่ยวข้องในการทำเกม รวมถึงอันนี้จะเป็นข้อมูลที่ผมเพิ่งทราบมาไม่นานนี้นะครับว่า Square Enix เนี่ยมีแผนก ดี อี ไอ ครับผม ซึ่งก็เห็นว่า Dragon Quest สาม เอช ดี Remake เนี่ยจะมีการเปลี่ยนบทสนทนา มีการตรวจทานฉากในเกม และก็ปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมและไม่กระทบกับความหลากหลายทางเพศ รวมไปถึงเกมนี้จะไม่แบ่งตัวละครเป็นชายและหญิงนะครับ แต่จะเป็น Type A และก็ Type B ไม่มีคำนำหน้า he she แล้วนะครับ อาจจะใช้เป็นคำนำหน้าว่า they แทน จึงทำให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์กันนะครับว่ามันถูกต้องแล้วหรือเปล่า บางคนก็เห็นด้วย แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้เห็นด้วยนะครับ มันไม่ได้ต่างอะไรกับการ woke ภายในเกมสำหรับตัวเกมก็จะวางขายวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ ลงให้กับ Xbox Series พี เอส ห้า Nintendo Switch และก็ พี ซี บน Steam ครับ ราคาอาจจะสูงนิดนึงตามสไตล์พี่เหลี่ยมนะครับ เรื่องดราม่าสำหรับเกมนี้เดี๋ยวค่อยตามกันยาวๆครับ เพราะยังไงเวลาผมทำคลิปผมก็คุยเรื่องดราม่าอยู่แล้วนะครับ ส่วนใครสนใจเกมนี้ก็รอกันได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ผมก็อยากจะบอกว่า Square Enix เหมือนยังไม่รู้ทิศทางของการทำเกมว่าจะเป็นยังไงต่อไป แถมทางค่ายก็ยังมีแผนก ดี อี ไอ ที่อยากจะทำเกมเพื่อเอาใจเหล่า woke ทั้งที่หลายบริษัทและก็หลายค่ายเกมก็ยุบฝ่าย ดี อี ไอ ออกไปกันแล้วนะครับ และในอนาคต Square Enix จะยังเป็นค่ายเกมอันเป็นที่รักของแฟนเกมได้อีกหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องให้เวลาเป็นตัวพิสูจน์นะครับนะครับ ก็จบกันไปสำหรับเรื่องของเกิดอะไรขึ้นกับ Square Enix ในความคิดของผมผ่านเกมที่เคยวางขายนะฮะคิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้ครับ แล้วก็ผิดพลาดตรงไหนประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อให้ไม่พลาดคลิปต่างๆของทางช่องผมครับ และก็สามารถสมัคร member กันมาได้ครับผม ห้าสิบ บาทต่อเดือน พร้อมสิทธิพิเศษมากมาย และก็สามารถส่ง Super Thanks เป็นกำลังใจให้กันได้ครับ PotaePUF ขอตัวลาไปก่อนครับผม เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ไปแล้วครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่ครับ